บ้านก็เราใช้เหล็กรัดรอบก็คือเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างรัดรอบรอบด้านเลยนะครับก็ทำให้เกิดความสวยงามเนาะมองจากด้านนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าไม้เนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยสวยงาม เราก็ทำการเก็บหัวน็อตเก็บการโป๊นะครับพยายามให้หัวน็อตและการโป๊เนี่ยนะครับมีมีจุดด่างพร้อยน้อยที่สุดละกัน ตรงนี้ทำฝ้าระแนงข้อดีของเขาคือเวลาฝนตกแล้วเนี่ยด้านข้างตัวบ้านเสียงก็จะไม่ดัง อย่างที่ผมบอกนะครับพอใส่ฝ้าระแนงไปแล้วนะครับมันก็จะเก็บเสียง สวัสดีครับผมโบสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพัดสอนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ผมมาถ่ายนะครับตั้งแต่งานตอกเสาเข็มเลย เราตอกเสาเข็มรอบบ้านเลยนะครับ ทั้งหมดประมาณ สามสิบ ต้นได้ ยังมีคลิปที่เกี่ยวกับการทำงานฐานราก ฐานรากเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะอธิบายเกี่ยวกับการทำ footing นะครับ การขุดดินขึ้นมานะครับ การวางระบบ footing นะว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็ขุดเยอะแค่ไหน ตอนนั้นก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสามสิบ หลุมอะเยอะมากเลยคือก็คือว่าทำเกือบรอบบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับ ก็ท่านเจ้าของบ้านก็คือเน้นนะครับงานคุณภาพเลยคือไม่อยากให้ทรุดตัวนะครับก็เน้นเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ไป มีอีกคลิปหนึ่งนะครับมาถ่ายตอนที่กำลังขึ้นโครงตอนนี้ก็ตีฝ้าเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเหลือเก็บงานรายละเอียดนะครับเป็นเก็บสีเก็บรายละเอียดตรวจ defect นะครับประมาณนี้ทางบริษัทเราเนี่ยก็จะมีระบบขั้นตอนนะครับในการชำระเงิน ก็อย่างถ้าเป็นหลังใหญ่ๆก็จะเป็น หก งวดนะครับเราจะซอยงวดถี่ๆให้ท่านเจ้าของบ้านเลยนะครับเพื่อความสบายใจ เพราะว่าเวลาในการต่อเติมแล้วเนี่ยถ้าเราจ่ายเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับบางท่านก็คิดว่ามันเป็นเงินก้อนที่สูง ก็ทำให้รู้สึกว่าเงินที่จ่ายไปแล้วเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่า ทางบริษัทหรือผู้รับเหมาเนี่ยจะทำงานให้เราจบหรือเปล่า เราซอยให้เพื่อความสบายใจนะครับว่าอะไรเสร็จแล้วก็ชำระ อันนี้เสร็จแล้วก็ชำระงวดต่อไปจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เจ้าของบ้านนะครับก่อนที่จะไปตรวจ defect เนี่ยทางเราก็จะมีโฟร์แมนนะครับเข้ามาตรวจ defect ก่อนนะครับก็จะเข้ามา mark จุดเลยว่าตรงไหนมีแก้ไขอะไรบ้างเราก็จะติดสติกเกอร์ไว้ ก็จะให้ช่างของบริษัทแก้ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ค่อยนัดท่านเจ้าของบ้านมาตรวจอีกหนึ่งรอบประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันก่อนละกัน หน้าบ้านนะครับต้องบอกว่าขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับถ้าดูจากข้างบ้านก็จะเห็นว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นนะอันนี้นะครับหลังคาของเราระดับ slope เนี่ยตั้งแต่ตัวบ้านมาถึงหน้าบ้านเนี่ยให้ไว้ที่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ องศานะครับแต่ว่าเราจะ slope นะครับในแผ่นในจันทันนะครับของเราเนี่ยก็คือจะ slope ตรงนั้นก็คือซ่อนแผ่นหลังคานั่นแหละ แต่ถ้าเมทัลชีทเนี่ยมีการ slope น้อยจนเกินไปนะครับจะทำให้เกิดน้ำย้อนแผ่นได้นะครับและเวลาฝนตกแรงๆเนี่ยลมมันหวนนะครับมันก็จะพัดน้ำย้อนเข้าไปใต้ flashing แล้วก็รั่วได้นะครับตรงนี้ มีความจำเป็นจริงนะครับ ก็ระดับ slope ก็ตั้งแต่ตัวบ้านมาถึงหน้าบ้านโดยประมาณสัก แปดเก้า เมตรเนี่ยก็ผมว่ากำลังดีสวยงาม ให้มาดูข้างบ้านแล้วต่อไปมาดูหน้าบ้านครับ เมื่อมาดูข้างบ้านเสร็จแล้วหน้าบ้านก็เราใช้เหล็กรัดรอบก็คือเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างรัดรอบรอบด้านเลยนะครับก็ทำให้เกิดความสวยงามเนาะจะมองไม่เห็นแผ่นเมทัลชีทเลยนะครับแผ่นเมทัลชีทจะถูกซ่อนนะครับอยู่ในโครงเหล็กเป็นสไตล์โมเดิร์นเนาะก็คือไม่รู้ว่าใช้แผ่นอะไรมุงนั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูข้างล่างครับมานี่ตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยเราก็จะทำเป็นฝ้าระแนงนะครับเป็นไม้ไม้เทียมต้องพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าเจ้าของบ้านบางท่านเข้าใจผิดนะครับที่ผมชอบพูดว่าไม้เชอร่าเชอร่านี่คือยี่ห้อ จะมีพี่เจ้าของบ้านท่านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยคุณโบ๊ทรีวิวเชอร่าต้องเอาเชอร่าแต่เรียนตามตรงนะครับเชอร่าตาเพชรคอนวูดอะไรพวกนี้นะฮะบางที่เนี่ยครับร้านขายของเนี่ยเขาไม่มียี่ห้อนั้นขาย เราจึงเอายี่ห้อที่ใกล้เคียง ซึ่งราคา พอๆกันไม่มีอันไหนแพงกว่ากันเลย เบียดกัน ห้าบาท สิบ บาทนะครับอยากให้ทราบก่อนว่าไม้เทียมนะครับเราเอายี่ห้อแบรนด์เนมอยู่แล้วนะครับส่วนยี่ห้อ no name ปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ผลิตไม้เทียมมาขาย เพราะว่า พวกนี้เวลาผลิตเนี่ยจะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับในการที่จะผลิตออกมาหนึ่งอันเนี่ยเขาต้องผลิตโอ้โหเป็นหมื่นๆแสนๆอันเลยนะครับแสนๆชิ้นเลยนะครับกว่าจะทำให้มัน cover กับต้นทุนนะครับของโรงงานเขา confirm ดีกว่าว่านะครับเราใช้ยี่ห้อแบรนด์เนมหมดละกันนะครับเรื่องไม้เชอร่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าไม้เชอร่าตรงนี้กันฝนด้วยนะครับสามารถแช่น้ำได้เลยนะครับพอแช่น้ำเสร็จถามว่ามันบวมไหมมันอาจจะมีการบวมของน้ำนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าเอาไปตากแดดเสร็จแล้วมันคือรูปเหมือนเดิมไอ้พวกนี้มันแช่น้ำมันโดนน้ำได้อยู่แล้วเขาออกแบบมาเขาเรียกว่าเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเป็นคุณสมบัติใช้ปูนซีเมนต์ในการผสมนั่นแหละนะครับเพื่อทำให้มันเหมือนไม้เทียมเหมือนไม้จริงอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมองจากด้านนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าไม้เนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยสวยงามเราก็ทำการเก็บหัวน็อตเก็บการโป๊นะครับพยายามให้หัวน็อตและการโป๊เนี่ยนะครับมีมีจุดด่างพร้อยน้อยที่สุดละกันตรงกลางนี่เราวิ่งใส่มอบนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นระยะของไม้ไม้มีระยะสามเมตรนะครับพอมันสุดไม้เสร็จเนี่ยพอไม้มาต่อกันเนี่ยถ้าเราใส่มอบมันก็จะไม่เห็นรอยต่อของไม้นะครับก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับว่าความกว้างยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มอบที่ออกมาเนี่ยบางทีบางท่านก็ชอบนะครับเพราะว่าเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อให้เรียบร้อยเนาะและเรายังมีมอบรอบด้านด้วยนะนะครับรอบไปนู่นเลย ตรงนี้ก็มอบเสาแผงนะครับรอบเลยนะครับแล้วก็ยังมีท่อรางน้ำด้วยนะตรงนู้นนะอาจจะเห็นสีเลอะเทอะเปื้อนหน่อยนะครับแต่ก็ มันก็เก็บสีที่หลังได้นะครับเพราะว่าเราต้องโป๊นะครับอุดแดบนะครับเก็บรายละเอียดให้สวยงามเนาะมองมาด้านล่างนิดนึงนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับตรงที่ผมยืนอยู่แต่ส่วนนี้ที่ผมก้าวผ่านมาตรงนี้ปูกระเบื้องแล้วถ้าใครจำกันได้นะครับหลังนี้นะครับหน้าบ้านตรงนี้เขาลงเข็มหลายต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าโรงจอดรถเนี่ยอย่างที่ผมเคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับว่าโรงจอดรถทางโครงการนะไม่ว่าโครงการจะกี่สิบล้านก็แล้วแต่นะครับบ้านราคาเป็นสิบ สิบล้านตรงโรงจอดรถเนี่ยเขาไม่ได้ลงเข็มให้นะครับเขาเทคอนกรีตเสริมเหล็กเทหนาแล้วก็เวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกันท่านเจ้าของบ้านท่านนี้คืออยากจะให้พื้นโรงรถเนี่ยไม่เกิดปัญหาในอนาคตระยะยาวก็ ลงเป็นไมโครไพล์ไปเลยนะครับทำคานทำ footing เนี่ยรอบเลย แล้วก็ทำการเทพื้นใหม่ ซึ่งพื้นที่เทใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมยืนอยู่นะครับ ยืนอยู่บนหัวเสาเข็มหมดเลย พื้นตรงนี้นะครับ เราเคลมให้เลยว่านะครับ รถมาจอดยังไงก็ไม่ทรุดตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเข็มที่เราตอกเนี่ยมีความลึกนะครับเท่ากับตัวบ้านนะครับ หลักการที่จะเห็นได้ว่ามันไม่ทรุดตัวเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบกับตัวบ้านนะครับ ว่ามีการแตก crack นะครับแยกออกจากตัวบ้านยังไง แต่ถามว่ามีการ crack มีการร้าวไหมมีแน่นอน เพราะว่าเข็มที่ใช้ตอกตัวบ้านเนี่ยจะเป็นปั้นจันใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นปั้นจันเล็ก ดังนั้นการนับโบเขาก็คือมันใกล้เคียงกันที่สุด อาจจะมีการร้าวแบบเป็นรอยเส้นผมเล็กๆน้อยๆไม่มาก ถามว่าหักกลางเลยไหมอันนั้นไม่มีนะครับ อันนี้ลายพื้นกระเบื้องโรงจอดรถนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็ เลือกลายที่คล้ายๆกับคอนกรีตพิมพ์ลาย แล้วก็เลือกพื้นผิวนะครับ วัสดุนะครับ หยาบนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ลื่น ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า สวยงาม เรามาด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านข้างตัวบ้านนะครับ ซึ่งเชื่อมโยงกับห้องแม่บ้านของเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่นะครับในการตากผ้าได้เลยนะครับ เหมาะสมจริงๆ ดีไซน์นะครับให้เข้ากับหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมทัลชีทฝ้าระแนงเหมือนกัน ซึ่งด้านข้างตัวบ้านส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำฝ้ากันหรอกนะครับ แต่หลังนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันรับกับหน้าบ้านนะครับ เขาจึงทำฝ้าระแนงเพื่อให้มันเหมือนกัน ถามว่าถ้าตรงนี้ทำฝ้าระแนงข้อดีของเขาคือเวลาฝนตกแล้วเนี่ยด้านข้างตัวบ้านเสียงก็จะไม่ดัง อย่างที่ผมบอกนะครับ พอใส่ฝ้าระแนงไปแล้วนะครับ มันก็จะเก็บเสียง ใครเคยดูคลิปที่ผมเปรียบเทียบนะเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับ ที่ว่าเวลาฝนตกเนี่ยเสียงมันจะดังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะรู้ดีเลยนะครับว่า มันแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้เลยคลิปนั้น พอเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าฝ้าระแนงเนี่ยทำการตีแบบเต็มแผ่น ตีเป็นแนวยาวนะครับ เราตีเป็นแนวขวาง เพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยทางร้านค้าเขาให้มานะครับ ก็คือ สาม เมตร ซึ่งตรงนี้มีความยาวไม่ถึง สาม เมตรเนาะ ก็ประมาณโดยประมาณจากสายตาก็สัก สอง เมตร เรายอมตัดทิ้งนะครับ หนึ่ง เมตรเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้ไม่เกิดรอยต่อ ก็คือใช้เต็มแผ่นหมดเลยตลอดแนว ใช้เต็มแผ่นตลอดแนวเลย เพื่อไม่ให้เกิดรอยต่อนะ ในส่วนนี้เราใช้ระแนงตัวเดียวกับตัวบ้านนะครับ มองมาซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นระแนงโปร่งเหมือนกัน ลมผ่านดีมากเลยเนี่ย ตรงนี้จะบอกให้นะครับว่าถามว่าตากผ้าได้ไหม ผมตอบให้เลยว่ามันตากได้นะ มันจะไม่โดนแดด เพราะว่าหลังคาตรงนี้เป็นหลังคาทึบแสงหมดเลย สิ่งที่จะทำให้แดดผ่านมาได้คือนู่นเลยนี่เห็นไหมระแนงโปร่ง เห็นแดดไหมฮะตรงนี้แดดอ่อนๆจำเป็นต้องมีแดดไหมในการตากผ้าจำเป็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต้องแบบกลางแจ้งจ๋าเลยนะครับ ถ้ากลางแจ้งจ๋าเลยเนี่ยจะทำให้ผ้าของคุณซีดด้วย เพราะเดี๋ยวนี้นะครับเรามีเครื่องอบผ้า เราปั่นผ้าเสร็จเราอบผ้าได้ ปั่นเสร็จอบในตัวแล้วก็มันยังชื้นๆอยู่ก็เอามาตากลมตากอะไร มันก็ไม่อับแล้วนะครับทำระแนงโปร่งแบบนี้ดีกว่า เพิ่มพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ด้วย ถามว่าเวลาฝนตกน้ำกระเด็นเข้ามาไหม กระเด็นแน่นอน แต่ไม่ได้กระเด็นเยอะนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบคือ การที่ฝนจะตกเนี่ย เขาจะต้องตกที่จะเข้ามาตกถึงตรงด้านตัวตัวบ้านตรงนี้ได้นะฮะ จะต้องมีการเฉมาเยอะพอสมควร แต่การเฉของฝนเนี่ยมันไม่มีหรอก เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยตัวบ้านเขาสูงนะครับ ตั้งหกเมตรแน่นะครับ เพราะว่าตัวบ้านปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะมีระยะห่างจากรั้วสองเมตรดังนั้นเวลาฝนตกเนี่ยกระเซ็นเต็มที่ก็ประมาณจากรั้วโครงการนะครับจากระแนงมาเนี่ยก็ประมาณสักหกสิบเซนโดยประมาณตรงนี้นะครับเป็นจั่วมุมก็คือทำคล้ายๆกับสันตะเข้นะครับวิ่งจั่วมุมเลยคุณสังเกตนะระแนงนี่เราเรียงกันเป็นสวยเลยนะครับใช้ลักษณะแบบช่างฝีมือสมัยก่อนนะเนาะเขามีการวางไม้นะครับทำให้เกิดสันให้เกิดจั่วให้เกิดมุมนะครับมุมนี้ก็สวยเหมือนกันสี่สิบห้าองศาตรงนี้เราจับเฟียมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอประตูมาใส่นะซ้ายขวาได้จับเฟียมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราประตูมีเนียมตัดสำเร็จรูปเลยนะมาใส่มีมุ้งลวดด้วยนะครับเป็นประตูกระจกสไลด์เดินมาตรงนี้นะครับปกติแล้วเราจะแนะนำให้ท่านเจ้าของบ้านเว้นระยะเคาน์เตอร์กับประตูเนี่ยเอาไว้จอยหนึ่งนะครับอย่างเนี้ยห้องครัวเขามีพื้นที่ยาวมากนะครับก็เว้นไว้สักประมาณแปดสิบเซนก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เกิด space คุณจะวางถังขยะหรือวางอะไรก็ได้นะครับมันจะมีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้น เดินมาตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เน้นเป็นสีครีมเลยคุณ ตัดด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับสีด้านก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับ ก็คือหลังเนี้ยเขาใช้เป็นกระเบื้องโทนเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นกระเบื้องเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็กระเบื้องผนังเนี่ยแต่กระเบื้องผนังเนี่ยเขาเลือกสีที่ใกล้เคียงกันมากๆแต่เป็นกระเบื้องคนละไซส์นะ นะครับเราจะไม่ได้ใช้แกรนิโต้ปูผนังนะครับเพราะแกรนิโต้เขาจะหนัก แล้วก็ใหญ่มากนะอ่าประมาณนี้กระเบื้องเงามากๆเลยเมื่อกี้เห็นสะท้อนตัวผมด้วยด้านล่างก่อนละกันด้านล่างนะครับเราใช้หน้าบานของคิงชุดของคิงหมดเลยอีกแล้วเป็นเซตแพ็กเกจบ้านเดี่ยวนะครับซึ่งเรามีให้หมดเลยด้านล่างนี้ นะครับหน้าบานก็จะเป็นบานคู่ลิ้นชักบานถังแก๊สแล้วก็บานคู่ส่วนด้านบนนะครับเรามีซิงค์ล้างจานให้ยี่ห้อเมกหนึ่งหลุมนะในแพ็กเกจแต่ถ้าอยากเพิ่มเป็นสองหลุมสามารถเพิ่มเงินได้นะครับส่วนก๊อกน้ำตรงนี้เรามีให้หนึ่งตัวแต่อันนี้ท่านเจ้าของบ้านซื้อแบบพิเศษมาแล้วก็ติดตั้งให้สามารถซื้อมาแล้วบอกเราก่อนได้นะครับแล้วก็ request mark จุดว่าตรงนี้เปลี่ยนก๊อกได้เลยก๊อกเดิมที่เปลี่ยนไปไม่ได้ใช้แล้วก็ให้ท่านเจ้าของบ้านเก็บเอาไว้ได้ด้านบนนี้สวยงามนะครับวางตู้แขวนเรียบร้อยตรงนี้สามารถดีไซน์ออกแบบได้เองเลยนะครับส่วนมากนะครับถ้าคิดไม่ออกจริงก็บ้านเดี่ยวนะทำเคาน์เตอร์ยาวเนี่ยสามเมตรหกสิบคุณซื้อตู้แขวนเซตนี้ได้เลยผมว่า match จริงๆเซตนี้ตรงนี้นะเขาสามารถวางตะแกรงคว่ำจานเพิ่มได้อีกเวลาล้างเสร็จเอาไปคว่ำเสร็จน้ำก็สะเด็ดลงมาลงซิงค์พอดีนะครับไม่เลอะเทอะเปื้อนนะเซตนี้สวยงามการที่จะปูกระเบื้องผนังให้เราปูให้เฉพาะระยะเคาน์เตอร์นะในแพ็กเกจนะครับนอกนั้นเป็นฉาบเรียบ skim ผิวทาสีเช็ดล้างให้เป็นสีขาวสวยเลยก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดดูใต้ซิงค์นิดนึงนี่ใต้ซิงค์ปูกระเบื้องให้ด้วย นะครับสวยงาม อ่านะครับรอบด้านเลยโอเค ปูให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานถังแก๊สแล้วก็ปูกระเบื้องให้ นะครับ นี่ปูให้หมดเลย อ่าเดี๋ยวเก็บยาแนวให้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จ โอเคสวยงามเนาะเตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับท่านเจ้าของบ้านซื้อมาเองนะเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับซึ่งเป็นฝ้าแบบเดียวกับตัวบ้านเลยนะครับเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบตรงนี้ใส่แผ่นใสให้นะครับขึ้นไปสามารถดัน service ได้ด้วยนะนี่อันนี้แผ่นใสที่เอาออกมา service เห็นไหมฮะคุณจะเห็นเลยนะครับมีท่อ hood ท่อ flex อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับสายฟงสายไฟก็จะอยู่ในนั้นจริงๆถ้างานจบนะครับหลังนี้อยากจะมารีวิวให้อีกสักหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังทำนะครับกำลังเดินดำเนินการเนาะเดินมาตรงนี้นะครับจะมีประตูกระจกสไลด์ให้อีกหนึ่งชุดตรงนี้เป็นโซน เป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นโซนกลางแจ้งแล้วกัน ร้อนพอสมควรแต่ มันเป็นโซนที่ตัวบ้านเขาบังคับมาคุณตัวบ้านเขาเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปก่อนของผมนะผมได้อธิบายไว้ว่าตรงนี้หน้าต่างเขาเป็นหน้าต่างยาวนะครับเป็นหน้าต่างบันไดถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับแล้วก็ไม่สามารถนะครับหลังคาสูงขึ้นไปได้เพราะว่ามันติดกระจกไม่งั้นต้องรื้อกระจกออกนะครับเราจึงดีไซน์ drop ตรงนี้ลงมาหนึ่ง section นะครับเพื่อที่จะทำเป็นโซนโปร่งก็ทำได้เช่นกันนะอ่ะมันจะดูแบบไม่เตี้ยมากนะครับดูใสๆเดินมาตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็น laundry room นะครับก็คือตรงนี้มีปลั๊กไฟมีก๊อกน้ำมีท่อน้ำทิ้งตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้เลยหนึ่งตัวตรงนี้ถ้าถามว่าใช้อะไรได้เพิ่มนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องรีดผ้าของแม่บ้านได้เลยนะครับด้วยมูลค่าบ้านเนี่ยราคาสิบกว่าล้านนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะมีแม่บ้านนะครับซักผ้าเสร็จรีดผ้าอะไรพวกนี้ทำเป็นห้องเกี่ยวกับผ้าได้เลยเราเพิ่มหน้าต่างตรงนี้ให้นะครับเพื่อที่จะทำให้อากาศมันโฟลว์ให้มันหมุนเวียนตรงนี้เรามีหน้าต่างให้หนึ่งชุดมีมุ้งลวดให้ด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มาใส่จับเฟี้ยมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้หรือในทางกลับกันห้องนี้จะสามารถทำเป็นห้องนอนแม่บ้านได้ด้วยถ้ามีแม่บ้านหลายคนนะครับแต่โดยปกติแล้วบ้านราคานี้เขามีห้องนอนแม่บ้านให้ด้านขวามือนะครับตามที่ผมได้รีวิวไปข้างต้นด้านตรงนี้นะครับขอนิดนึงเป็นระแนงเนาะเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับเป็นแบบเท้าแขนนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันตรงนี้เอาเป็นว่าเดินออกไปไม่ได้แล้วติดหน้าต่างแล้วนะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้นะครับพามาดูความคืบหน้านะครับความก้าวหน้าของงานว่าอุ้ยเรารีวิวตั้งแต่ลงเข็มเลยนะแล้วก็จนถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับเรารีวิวแบบจริงๆเลยด้วยความจริงใจเลยนะครับไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเลยนะครับอยากให้เห็นว่าเราทำงานกันจริงๆจบจริงๆขอบคุณจริงๆสำหรับใครที่อยากต่อเติมนะครับก็ add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิปใครที่ add ไลน์ไม่เป็นก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืม Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะไปกันก่อนสวัสดีครับ